เออพี่อย่างเนี้ยเดี๋ยวเก้พามาดูบ้านโครงการนี้แถวมันค่าย
เออ อ่าสวยนะ
ดีใช่ใช่สวยสวยเออ
อืม
ใช่อ่ะ
ดูดีเชียว
พี่เอ
ฮะ
นั่นใช่พี่แอนกับพี่โจปะ
เออใช่
ใช่ใช่จริงด้วย
ทำไมเขาถึงตกต่ำได้ขนาดนี้เนี่ยมานั่งเก็บขยะฮะ ชีวิตเขาทำไมถึงตกต่ำได้ขนาดนี้เนี่ย
เป็นเพราะเงิน
แต่ก่อนเขาอู้ฟู่มากเลยนะร่ำรวยมากเลย
อ๋อ
อาเฮียอาเจ๊นะเนี่ยระดับอาเฮียอาเจ๊มาเก็บขยะเนี่ย แสดงว่าเขาประมาทนะไม่รู้จักสร้างครอบครัว น่าสงสารเดี๋ยวขอขอคุยกับเขาหน่อยนะ
ใช่ใช่อืมไปดูเขาหน่อยพี่
น้องนะ น้อง กินข้าวกินปลากันหรือยัง ยังเลยใช่ไหมมีตังค์เปล่า ไม่มีเอางี้แล้วกันเอาตังค์ไปกินข้าวนะ ตังค์ไปกินข้าว มีเมื่อไหร่เอามาคืนพี่พอเปล่า ไม่พอทีไม่ได้
ไม่น่าพอพี่
ระดับเฮีย ทั้งทีเอาสร้อยไป มีเมื่อไหร่แล้วเอามาคืน ตั้งใจดูแลครอบครัวนะมีบ้านมีช่องซะ ไปโชคดี
อ้าวหาเจอแล้วนี่ไง
เจอแล้ว
โอ้ยหาตั้งนาน
หา หา
ฮะ
หาหาอะไร
โอ้ย
หาหาอะไร
ทำสร้อยตกพอดีมาทำสะอาดบ้านนี่บ้านผมเองครับ
เอาบ้าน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 คุณเองเหรอ
เออใช่ครับ ใช่ครับผม
ไปไปไป
โอ้
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคืนให้นะเดี๋ยวเรามีแล้วคืน
เอาเอาทองผมมาเอาเอาเงินผมมา
เดี๋ยวคืน เดี๋ยวคืนนะคืน
ไปไปไปกินข้าวแป๊บนึง
โอ้
เอามาคืน
โอ้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผม
เงินเดือนหมดแล้วก็คงต้องทำใจ